ศูนย์การทหารปืนใหญ่เปิดค่ายภูมิพลต้อนรับญาติทหารใหม่แบบรวมการตามโครงการ Open house เปิดบ้านทหารใหม่ค่ายภูมิพลประจำปี 2568 พันเอกสมศักดิ์ นุตพันธ์ รองผู้บัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่เป็นประธานกล่าวให้การต้อนรับญาติทหารใหม่ผลัดที่ 1 ประจำปี 2568 แบบรวมการ 4 หน่วยฝึกภายในหน่วยขึ้นตรงศูนย์การทหารปืนใหญ่ค่ายภูมิพลจังหวัดลพบุรี ตามโครงการ Open house เปิดบ้านทหารใหม่ค่ายภูมิพล พร้อมนำญาติทหารใหม่ซึ่งเดินทางมาจากภูมิลำเนาต่างๆจำนวน 781 คน เข้ารับชมการแสดงขีดความสามารถของน้องๆทหารใหม่ ซึ่งประกอบด้วยการยิงปืนฉับพลัน การแสดงศิลปะป้องกันตัว และการเคลื่อนย้ายที่ตั้งยิงของอาวุธปืนใหญ่สนาม ซึ่งได้รับความสนใจจากญาติทหารใหม่เป็นอย่างมาก ทั้งนี้ศูนย์การทหารปืนใหญ่ยังได้นำน้องๆทหารใหม่ทั้ง 4 หน่วยฝึก เข้าแสดงมุทิตาจิตต่อผู้ปกครองและญาติทหารใหม่ ซึ่งบางคนถึงกับหลั่งน้ำตาด้วยความยินดีที่ได้เจอกันครั้งแรกหลังจากมารับราชการทหาร โดยรองผู้บัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่ได้เดินพบปะทักทายกับญาติทหารใหม่ พร้อมกับให้คำมั่นว่ากองทัพบกพร้อมดูแลบุตรหลานของท่านทุกคนเป็นอย่างดี เพราะทหารใหม่เปรียบเสมือนน้องคนเล็กของกองทัพบก และเราคือครอบครัวเดียวกัน ในโอกาสเดียวกันนี้ศูนย์การทหารปืนใหญ่ยังได้จัดรถยนต์บัสโดยสารของหน่วยนำญาติทหารใหม่กว่า 700 คนเยี่ยมชมสภาพความเป็นอยู่ และกิจกรรมต่างๆ ภายในค่ายภูมิพล อาทิการเข้าเยี่ยมชมและกราบสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรของศูนย์การทหารปืนใหญ่ ซึ่งพระบรมราชานุสาวรีย์แห่งนี้ได้รับการก่อสร้างขึ้นจากความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นแหล่งรวมแห่งความจงรักภักดียึดมั่นในภารกิจของกองทัพบกในอันที่จะพิทักษ์เทิดทูนและหวงแหนสถาบันพระมหากษัตริย์ อันเป็นมิ่งขวัญศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าสำหรับโครงการเปิดบ้านทหารใหม่ค่ายภูมิพลจัดขึ้นเพื่อร่วมแสดงความยินดีกับทหารใหม่ ในโอกาสผ่านการฝึกโดยมีผู้ปกครองร่วมเป็นสักขีพยานแห่งความภาคภูมิใจ และเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองทหารใหม่ได้มีโอกาสเข้าเยี่ยมชมหน่วยทหาร เพื่อให้รับทราบการใช้ชีวิตประจำวันของทหารใหม่ภายในหน่วยนำสู่ความร่วมมือที่ดีต่อไปในอนาคต ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณต้นสมชายเกตฉายหัวหน้าศูนย์ข่าวออนไลน์จังหวัดลพบุรี รายการสาระดีๆลพบุรีสนธยาศรีดีดำเนินรายการ สวัสดีครับ
เกิดเป็นชายเชื้อชาติชาญทหารของไทยเก่งกาจใจชะกัน องอาจฝ่าฟันรบรันปัจจา หากศัตรูจู่จะยกมา เขาอาสาฟันฝ่ารักษาถิ่น เราเกิดเป็นไทยสมใจอาจิน ราบริปูอยู่บนพื้นดิน จะประหารให้สิ้นพื้นดินไทย ทัพบกปกป้องคุ้มครองชาติไทย จะไม่ยอมหมู่อมิตรใด เลือดและเนื้อพลีให้ยอมถวาย